ใช่ใช่
เราจะมาอ้อมค้อมทำไม
เจาะจงมามาจากพิษณุโลก
พิษณุโลกเลยค่ะ
โอ้โห อย่างไกลเลย
ไปซื้อกับข้าวเอาไปซื้อหนม ไปซื้อ เดี๋ยวใส่แว่นสวย
เข้าไม่ได้จะเอาทำไม
มาทางนี้ดิ
นะลูกนะ
ซื้อทางนี้เอาเข้าไป
ขนม
ไฟไม่ช็อตแล้วรู้มึงให้ตังค์เพื่อทำบุญมึงกันน่ะเออ แบงค์ร้อยน่ะถ้าทางนี้พี่นิพัฒน์ไม่ต้องรีบเวิร์กโหลงอะไร เขาไม่เอาเองมึงให้กระเป๋าเดี๋ยวหมดมีใบสี่ไหมเนี่ยเดี๋ยวหายมึงให้แต่ตังค์แล้วแจกสองร้อยใส่กระเป๋า เออไม่ใช่
ผมมีลายเปล่ากู แต่ฉันมีนั่นมีตลอดเลยลายทองนะนะทองอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ได้แล้ววันนี้เลขไม่ได้แล้ว เอาเรื่องอะไรมาอีกแก้วไหนแน่เนี่ยโอ้โหสวยเลยเนี่ย อย่าทำหน้าสวยกับ กับกับพี่เนาะ เดี๋ยวไปโชว์ยีลุยอายเลย ถ่ายให้ยีลุยอายเลย
เที่ยงสาธุเออ
โอ้ใส่แว่นแว่นหลุดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปไหว้ปู่เวสสุวรรณขอพรท่าน ปู่เวสสุวรรณท่านศักดิ์สิทธิ์ อืมอ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปกับเฮียจีวร
ขอขอเดียวขอเดียว
เห็นหน้ามันนี้สิ
อาหารมาหน่อยอ่าหนึ่งสองสาม
เจ็ดสิบห้า
คนขี้เก๊ก
มองหน้ากันเลย
เฮ้ยถาม ถามพระอาจารย์นะ ให้โชคให้ลาภ เฮ้ยลองถาม
เราได้สุด